อุงเอิงครับเราไปทำงานกับ SPD ได้ไงฮะ
ตอนแรกเลยไปอะเขาทักมา
อุ้ยเขาทักมาว่าไง
หนูบอกว่ามาถ่ายคอนเทนต์ไหม
อันนี้คือไม่เคยคุยกันมาก่อนใช่ไหมฮะ
ไม่เคยคุยกันมาก่อน
เคยเจอกันบ้างไหมครับ
เคยเจอกันแบบตอนเด็กๆสมัยเด็กๆเมื่อ
นี่กี่ปีมาแล้วฮะ
4-5 ปีที่แล้วเนี่ย
เรียนโรงเรียนเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่เลยโรงเรียนเดียวกัน
แล้วอยู่โซนเดียวกันไหม
คนละโซนคือหนูเป็นเด็กเรียน
อ้าวแล้วไปล่ะ
เขาเป็นเด็กไอในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่า
อ่ะตอนนั้นก็คือฮอตเลยแล้วสรุปเขาบอกว่าไงตอนทักมา
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนัดคุยงานต้องเจอต้องเจอต้องเจอ
พอเจอปุ๊บเป็นไง
เขาก็เล่าเรื่องราวในชีวิตของเขาให้ฟัง
เขาเล่าให้ฟังยังไงบ้างครับ
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาโสดแล้วเขาไม่รู้จักวิธีการเข้าหาผู้หญิงนึกออก
เขาก็เลยชวนมาทำงานด้วยถูกไหมฮะ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าไม่รู้จะเอาใครแล้วก็เลยจะชวนหนูไปไหน
และตอนแรกเราทำอะไรมาก่อน
ก่อนหน้านี้หนูทำงานแบบว่าเอเจนซี่
ท่านเอสก็เลยให้เราทำอะไรฮะ
เขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหนูอะมาช่วยดูด้านนี้ช่วยคุมเด็กในสังกัด
และใครเป็นเด็กในสังกัดคนแรก
เขาก็เลยบอกว่างั้นอุงเอิงแกไปทำช่องเลยคนแรกเป็นเด็กในสังกัดคนแรกละกันเด็กในสังกัดคนแรกละกัน
อ่ะโอเคแล้วตอนนี้เราโสดอยู่ปะ
โสดค่ะโสด
เอางี้หลายคนเขาสงสัยว่าตอนนี้เรากับสไปซ์เนี่ยเป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
แต่หลายคนเขามองว่าเราสนิทกันมากเลยนะ
เหมือนว่าเขาเองอ่ะก็ไม่เคยไม่มีแฟนว่าง่ายเขาก็มีมานานหนูเองก็คบมานานเหมือนกันประมาณแบบ4 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือคอยช่วยเหลือกันใช่ไหมฮะ
ก็เลยกลายเป็นแบบมาช่วยเหลือกัน support กัน
และเรา support เขาเรื่องอะไรบ้าง
แล้วเราก็จะ support เขาในเรื่องของชีวิตคนธรรมดาชีวิตคนธรรมดาชีวิตคนธรรมดาว่าทำกันยังไง
แม่ท่านเอสของเรานี่คือไม่ธรรมดาจริงๆและปกติชอบไปไหนกันครับ
พวกหนูอาจจะชอบไปวัดกัน
เวลาไปนี่ไปกันกี่คน
ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่2 คนนั่นแหละถ้าเกิดทำสังฆทานอะ
อ่ะโอเคแล้วเอาจริงเราชอบไหมไปอะ
ตอนแรกๆอะหนูไม่ชอบไปเพราะบุคลิกเขาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สไตล์เรา
แล้วเราชอบแบบไหนอะ
คือหนูชอบรุ่นพี่คนอบอุ่นรุ่นพี่คนอบอุ่น
พอมาเจอไปแล้วเป็นไง
พอมาเจอไปเราก็เห็นว่าคนที่เป็นรุ่นเดียวกันอ่ะเขาก็มีมุมที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา
ตอนนี้ก็เลย
ตอนนี้ก็คือได้หมดถ้าสดชื่นค่ะทุกคน
อ่ะโอเคแล้วเวลาที่เราเจอดราม่าหรือว่ามีคนไม่ชอบเราเนี่ยเรารับมือยังไง
ปรับความคิดเราใช่เพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่สามารถไปปรับความคิดคนอื่นได้
เราบอกกับตัวเองว่าอะไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเปลี่ยนความคิดของตัวเอง
ก็คือไม่ต้องไปคิดเยอะ
ไม่ต้องไปคิดหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงว่าเราแบบนี้ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะสรุป
สุดยอดเลยครับเอางี้สมมติว่าพรุ่งนี้ได้เจอไปเป็นวันสุดท้ายเนี่ยอยากจะทำอะไรฮะ
เราจะคลานไปกอดขาเขาที่มีคนเยอะๆ
แล้วบอกกับเขาว่า
ขอบคุณมากๆนะที่ทำให้แบบว่าเราได้เปิดโลกที่ทำให้แบบว่าเราได้เปิดโลก
เอ้าไปล่ะถ้าเกิดว่าอุงเอิงต้องไปอยู่ดาวอังคารแล้วไม่ได้เจอแล้วอยากจะพูดอะไรกับเขา
เขาจะต้องเฉิดฉายบนดาวอังคารแน่นอนครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。